วันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์จากชลบุรีไปศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลน ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี บรรยากาศข้างทางคือดีมากเลยนะทุกคน ที่นี่จะมีสะพานไม้ที่ยาวกว่า สองพันสามร้อย เมตร ซึ่งถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว หลักๆที่เราได้เดินชมก็จะเป็นป่าโกงกาง และพบเห็นปลาตีนที่จะว่ายน้ำและเกาะตามกิ่งไม้ และนกอีกมากมาย เราสามารถสัมผัสป่าชายเลนได้อย่างใกล้ชิดเลยนะทุกคน หลังจากที่เราเดินชมสักพักฝนก็เริ่มมาแล้วนะทุกคน และเราก็ได้เดินทางกลับที่พักก่อนที่ฝนจะตกแรงกว่านี้